นี่หน้าบ้านนะครับ หลังคาปิงปองนะครับ ความหนา10 เซนครับ มีครอบนะครับมีกันนกนะครับปิดชายล่างนะครับมองแล้วดูเรียบร้อยครับ สวยฝ้าไม่ต้องทำนะครับ มีฝ้าเป็นฝ้าในตัวข้างล่างนะครับผม นี่นะครับเป็นฝ้าในตัวนะครับ ไม่ต้องใช้จันทันไม่ต้องใช้แปรนะครับประหยัดนะครับ ครับนี่ผนังนะครับ ผนังครับ ไม่ต้องมาก่ออิฐเสียเวลานะครับประหยัดกันเยอะ ค่าใช้จ่ายประหยัดกว่านะฮะ ครับ ดูแล้วครับสวยงามมากครับ งานออกมาเรียบร้อย นะครับ ต้องเสียเวลามาฉาบปูน เปลืองค่าแรงนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ นี่ครับนี่ด้านหลังนะครับผมหลังคา นะครับ ครับเป็นฝ้าในตัวนะครับ ความหนา10 เซนครับโฟมครับ ผนังก็10 เซน นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทย นะครับ ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับ จดอนุสิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย นะครับ นี่ครับ สวยครับ งานออกมาเรียบร้อยครับ หัวเหล็กนั่นปิดนะครับกันนกเข้านะครับ นกไม่มีเข้าฮะ ตันหมดนะครับปิดหมด นะครับผม นะครับ งานเรียบร้อยนะครับผนังแข็งแรง นี่นะครับผม นี่นะครับ แข็งแรงมากนะครับข้างในก็เป็นห้องน้ำนะครับ ไม่ต้องปูกระเบื้องครับปูกระเบื้องพื้น แล้วยกพื้นขึ้นมาประมาณ10 เซนปูกระเบื้องกัน น้ำออกภายนอกนะฮะก็ซีลด้วยซิลิโคนภายนอกก็เหมือนกันครับซีลด้วยซิลิโคนทั้งหมด นะครับนี่เฟรมอยู่นะครับที่ ต่อกับปูนครับซีลด้วยซิลิโคนเหมือนกัน นะครับ ครับข้างบนก็เหมือนไม้ทาฝ้าภายในพอดีหลังคานี้มันเป็น3 step เนาะครับมีฝ้าแต่ก็ ถ้าทรงไหนที่ว่าหลังคาเป็นสไตล์ modern เราทำหลังคาทรงเตี้ยหน่อยก็ไม่ต้องใช้ฝ้าแต่ภายในนะครับ จะเป็นฝ้าในตัวนะครับเหมือนอันนี้ครับ นี่ครับ ครับผม นี่ครับอากาศครึ้มหน่อยนะครับมองเลยภาพเลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับนี่หน้าบ้านน้องครับ นี่ครับหน้าบ้านนะครับ อากาศครึ้มครับฝนกำลังจะตก ครับภาพเลยไม่ค่อยชัดนะครับ ครับ ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับถ้าจะสั่งนะครับนครราชสีมาอำเภอสีคิ้ว ครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับจุด อนุทิบัตรนะครับ ครับ ครับ มีที่เดียวครับนครราชสีมาอำเภอสีคิ้ว ขอฝากด้วยนะครับ นี่นะครับ บ้านครับผนังปิงปองนะครับหลังคาปิงปอง นะครับ นวัตกรรมใหม่ที่ทันสมัยนะครับ นี่ครับหลังบ้าน ครับดูไกลๆเต็มหน้านะครับผม ครับ สวยมากครับ ถ้าใครสนใจติดต่อผนังโฟม นะครับ หลังคาปิงปองพื้นปิงปองนะครับ ครับ สั่งซื้อได้เลยครับที่อำเภอสีคิ้วนะจังหวัดนครราชสีมาหนึ่งเดียวนะครับ ของหลังคาปิงปองนะครับพื้นปิงปองผนังปิงปองครับ ถ้าติดต่อช่างก็ที่สุโขทัยนะครับผมอยู่สุโขทัย 0967593438 ครับผม ครับขอขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ